สรุปประเด็นดราม่ารถถังจิตรเมืองนนท์กับ ONE Championship ให้รู้เรื่องภายใน สี่ นาที ก็ต้องบอกว่าสุดสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับเป็นช่วงที่ต้องมีข่าวของทางด้านของรถถังจิตรเมืองนนท์เนี่ยเป็นที่พูดถึงกันอย่างมากในวงการกีฬานะครับทั้งเรื่องของสัญญาต่างๆ ทั้งเรื่องค่าตัวทั้งเรื่องการทำน้ำหนักทั้งหมดนะครับเดี๋ยววันนี้บ้าบอคอบอลจะมาสรุปให้ฟังภายใน สี่ นาทีนะครับเริ่มต้นเนี่ยก็คือทางด้านของรถถังจิตรเมืองนนท์นะครับก็ได้ออกมาไลฟ์สดผ่านทางช่องทางของตัวเองนะครับแสดงอาการไม่ค่อยพอใจสักเท่าไหร่นะครับที่ ONE Championship เนี่ยไม่ได้จ่ายค่าตัวให้เขาไฟต์ละ สิบ ล้านบาทเหมือนที่บอสชาตรีนะครับบอสชาตรีสิทธิ์ยอดธงเนี่ยเคยประกาศเอาไว้นะครับโดยทางด้านของรถถังเนี่ยก็พูดผ่านทางโซเชียลแล้วครับต้องการที่จะทวงความชัดเจนเรื่องของค่าตัวพูดถึงเรื่องของความยุติธรรมนะครับว่าเวลาเขาชกเนี่ยเขาก็ไม่เคยงอแงนะครับไม่เคยอยากจะให้ใครเอาเปรียบแล้วก็ไม่อยากจะเอาเปรียบใครแล้วก็ยังยืนยันย้ำชัดเจนนะครับว่าไม่ได้มีปัญหากับทางค่ายไม่มีปัญหากับทางโปรโมเตอร์เรื่องค่าตัวต่างๆแต่ที่มาถามเนี่ยไม่ได้ต้องการจะเรียกร้องค่าตัวเพิ่มด้วยแต่ต้องการแค่เพียงแค่ความชัดเจนและก็ความยุติธรรมเท่านั้นเองนะครับโดยทางด้านของรถถังเขาก็บอกว่าไม่ต้องจ่ายเขาไฟต์ละสิบล้านนะครับให้ไฟต์ละสามล้านเนี่ยเขาบอกขอชกทุกเดือนโอ้โหสามสิบล้านเนี่ยเขาบอกเลิกชกได้เลยนะครับตอนนี้อยากชกมากไม่มีรายการชกเลยเนี่ยพร้อมจะชกอยู่เสมอซึ่งรถถังเนี่ยออกมาไลฟ์สดนะครับหลังจากที่ทางด้านของ ONE Championship เนี่ยมีการประกาศคู่ชิงแชมป์โลกระหว่างน้องโอกับอัสซาดูลาอิสมันกาซาลาเยฟนะครับซึ่งก็ต้องบอกว่านี่ก็เป็นอีกหนึ่งคู่ที่เซอร์ไพรส์เหมือนกันนะครับเพราะว่าก่อนหน้านี้น้องโอเคยมีโปรแกรมกับทางรถถังแต่ปรากฏว่าไม่ได้ชกกันพอมาคราวนี้กลับกลายเป็นทางด้านของน้องโอที่ชิงกับอัสซาดูลาแทนนะครับซึ่งต้องบอกว่าค่อนข้างที่จะเซอร์ไพรส์แฟนมวยอยู่พอสมควรนะครับโดยรถถังก็ได้พูดถึงคู่นี้นะครับก็บอกว่าอยากให้น้องโอชนะครับแต่ถ้าถามว่าทำไมถึงไม่เป็นรถถังกับน้องโอเนี่ยเจ้าตัวก็บอกว่าก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับซึ่งเข็มขัดเนี่ยมันว่างอยู่เพราะนั้นทุกคนก็มีสิทธิ์ชิงกันหมดแล้วครับเป็นแชมป์ที่ว่างอยู่ก็ที่เขามาโพสต์ก็ไม่ได้เกี่ยวกับว่าเจ้าเองไม่ได้ชิงแต่อย่างใดนะครับซึ่งก็มีคอมเมนต์เข้ามาถามถึงว่าวันนั้นที่รถถังเนี่ยมีอาการป่วยต้องถอนตัวนะครับแต่เจ้าตัวก็ยืนยันว่าเขาเองเนี่ยวันนั้นก็หมอมาเช็คร่างกายแต่ว่าเจ้าตัวเนี่ยก็ทำน้ำหนักผ่านนะครับค่าน้ำก็ผ่านส่วนประเด็นก่อนหน้านี้ที่เคยบอกว่ารถถังเนี่ยลดน้ำหนักไม่ลงสองรอบเนี่ยก็ต้องบอกว่าเขาเองก็ต่อยมาแล้วก็มีอาการบาดเจ็บนะครับต้องผ่าตัดไปช่วงผ่าตัดเนี่ยมันก็ต้องกินยากินอาหารอะไรเงี้ยเพื่อที่จะรักษาอาการบาดเจ็บเพราะนั้นกลับมาเนี่ยมันก็เลยทำน้ำหนักยากนะครับส่วนเรื่องของค่าตัวเนี่ยทางด้านของรถถังก็บอกเองนะครับว่าตอนนั้นเนี่ยกับทาเครุเนี่ยเขาก็ได้ค่าตัวสิบล้านบาทซึ่งรถถังก็บอกต่อด้วยนะครับว่าทุกคนก็ต้องรู้ว่าค่าตัวรถถังเนี่ยสิบล้านบาททุกไฟใช่ไหมครับผมพูดแค่นั้นพอผมแค่อยากชกตอนนี้แต่บางสิ่งบางอย่างต้องสมดุลกันต้องแฟร์กันผมไม่เอาเปรียบใครคำพูดกับสิ่งที่ทำมันต้องเหมือนกันถูกต้องไหมครับอันนี้ก็คือคำพูดของรถถังก็พูดถึงประมาณว่าเจ้าตัวเนี่ยอาจจะไม่ได้สิบล้านบาททุกไฟต์นะครับแต่เมื่อย้อนมาดูนะครับค่าตัวห้าไฟต์หลังสุดของรถถังจิตรเมืองนนท์นะครับที่เจ้าตัวได้ขึ้นชกเนี่ยก็ต้องย้อนกลับไปตั้งแต่ปีหกหกนะครับที่รถถังเนี่ยเอาชนะน็อกเอสกาตาบาเลสนะครับซึ่งไฟต์นั้นเนี่ยรถถังได้ค่าตัวไปแปดล้านบาทและหลังจบไฟต์นั้นทางด้านของบอสชาตรีก็ประกาศให้รถถังเนี่ยเป็นนักชกคนแรกที่ได้ค่าตัวสิบล้านบาทนะครับซึ่งไฟต์ต่อมาก็คือ การเจอกันกับทางด้านของซุปเปอร์เล็กเกียรติหมู่เก้าใน ONE ลุมพินี สามสิบสี่ นะครับในปี หกหก เหมือนกันตอนนั้นก็แพ้คะแนนไป แล้วก็ประเดิมค่าตัว สิบ ล้านบาทเป็นไฟต์แรกนะครับตอนนั้นเนี่ยซอเอจิตรเมืองนนท์ที่อยู่ข้างเวทีด้วยก็ยืนยันด้วยภาพของสมุดบัญชีนะครับแต่หลังจากนั้นถัดมาในปี หกเจ็ด ครับรถถังมีโปรแกรมต้องเจอกับทางด้านของทาเครุเซกาวะในศึก ONE หนึ่งหกห้า ที่ทางด้านของประเทศญี่ปุ่น แต่ปรากฏว่าตอนนั้นมีอาการบาดเจ็บนะครับต้องขอถอนตัวไปแล้วก็กลายเป็นซูเปอร์เล็กที่ขึ้นไปชกแทนนั่นเองนะครับต่อมาก็เป็นศึก ONE หนึ่งหกเจ็ด นะครับรถถังชนะคะแนนเดนิสพูลิสนะครับแต่ว่าตอนนั้นเนี่ยรถถังค่าตัวไม่ถึง สิบ ล้านนะครับซึ่งทางด้านของไอด้านะครับก็ได้ออกมาเปิดเผยว่าเป็นเพราะว่ามันเป็นกติกาคิกบ็อกซิ่งในวันนั้นนะครับแล้วก็ต้องมีการจ่ายค่าชดเชยเพราะตกตาชั่งด้วยนะครับแล้วต่อมาก็เป็นศึก ONE หนึ่งหกเก้า นะครับที่เอาชนะจาคอบสมิธไปได้ตอนค่าตัว สิบสองล้านห้าแสนบาทนะครับซึ่งความจริงแล้วเนี่ยค่าตัวของรถถังเนี่ยความจริงจะประมาณสัก สิบห้า ล้านกว่าบาทนะครับแต่ปรากฏว่าโดนหักไป ยี่สิบเซนต์เพราะตกตาชั่งและครั้งนั้นก็เสียเข็มขัดด้วยนะครับเนื่องจากว่าทำน้ำหนักไม่ได้นั่นเองนะครับแล้วก็ถัดมาล่าสุดก็เป็นศึก ONE หนึ่งเจ็ดสอง เอาชนะทาเครุเซกาวะไฟนั้นเนี่ยรวมโบนัสรวมค่าตัวทั้งหมดรถถังกวาดไปเกือบ สิบเจ็ด ล้านบาทนะครับในศึก ONE หนึ่งเจ็ดสอง เมื่อมีนาคมปีที่แล้วแล้วก็ช่วงปลายปีเนี่ยก็มีประเด็นกันก็คือศึก ONE หนึ่งเจ็ดสาม ในช่วงเดือนพฤศจิกายนที่รถถังจะต้องเจอกับน้องโอเพื่อชิงแชมป์โลกนะครับแต่ปรากฏว่าไฟนั้นต้องยกเลิกไปรถถังเนี่ยมีการป่วยหลังชั่งน้ำหนักนะครับแม้ว่าจะทำน้ำหนักผ่านทำค่าน้ำผ่านส่วนน้องโอเนี่ยก็ตกตาชั่งไม่ผ่านนะครับซึ่งหลังจากที่มีประเด็นกันหลายคนก็วิเคราะห์วิพากษ์วิจารณ์กันไปมากมายแล้วครับทั้งเรื่องของรถถังทั้งเรื่องของ ONE Championship ต่างๆนะครับสุดท้ายเนี่ยล่าสุดเลยทางด้านของรถถังจิตรเมืองนนท์ก็ได้ออกมาไลฟ์สดเคลียร์ชัดทุกประเด็นนะครับยืนยันหนักแน่นว่าความสัมพันธ์ระหว่าง ONE Championship กับรถถังจิตรเมืองนนท์เนี่ยยังแน่นแฟ้นเหมือนเดิมนะครับและก็กับบอสชาตรีเนี่ยก็ยังคงเหนียวแน่นกันเหมือนพ่อกับลูกนะครับพูดคุยกันตลอดเวลาไม่ได้มีการทะเลาะเบาะแว้งกันแต่อย่างใดนะครับซึ่งเขาได้บอกว่าข่าวที่ว่าไม่ถึง สิบ ล้านบาทเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะเกินจริงไปนิดนึงนะครับหลายสื่อเอาไปปั่นตัวเลขให้มันเกินจริงเพราะว่าทางด้านรถถังเองก็ตั้งคำถามนะครับบอกว่าคนเขียนข่าวเนี่ยจะมารู้บัญชีเงินฝากดีกว่าตัวเขาได้อย่างไรนะครับนี่ก็คือการยืนยันจากรถถังว่าไม่ได้มีปัญหานะครับและส่วนเรื่องของโปรแกรมการชกทางด้านของรถถังเองก็ให้สัมภาษณ์นะครับบอกว่าตอนนี้ confirm แล้วว่ามีรายการชกแล้วนะครับตอนนี้เหลือเพียงแค่รอให้ ONE ประกาศอย่างเป็นทางการคู่ชกจะเป็นใครเนี่ยก็บอกว่ามีเซอร์ไพรส์บ้างไม่เซอร์ไพรส์บ้างนะครับเอาเป็นว่ารอดูกันแล้วกันนะครับว่ารถถังเนี่ยจะเจอกับใครแต่ยืนยันว่าไม่ได้มีปัญหากับ ONE อย่างแน่นอนนะครับคนที่เขาเอาไปตีความเนี่ยก็อาจจะดูไลฟ์ไม่จบนั่นเองนะครับเอาไปตีความเพื่อที่จะได้เรียกยอดคนดูนั่นเองนะครับซึ่งมันก็เกิดความเข้าใจผิดกันแหละครับรถถังเองก็อยากที่จะชกบ่อยๆอยากจะได้ค่าตัวตามที่ตามความเหมาะสมนะครับแต่ทางด้านของ ONE เองก็มองว่าอยากจะรักษารถถังเนี่ยให้ชกได้ยาวๆนะครับปีหนึ่งอาจจะชกแค่ สองสาม ไฟต์อาจจะให้ค่าตัวสูงหน่อยแต่ว่าชกไม่ต้องมากเพื่อที่รถถังเนี่ยจะได้ร่างกายไม่กรอบจนเกินไปไม่ต้องรับบทหนักจนเกินไปนะครับมันก็แล้วแต่มุมมองแล้วก็ต้องบอกเองว่านักกีฬาของ ONE เองก็มีจำนวนมากนะครับนี่ก็ต้องจับตาดูแล้วครับว่าไฟต์ต่อไปรถถังจิตรเมืองนนท์จะพบกับใครค่าตัวจะเท่าไหร่แล้วก็ผลการแข่งขันจะเป็นอย่างไรก็ติดตามได้ในบ้าบอคอบอลนะครับ